สวัสดีครับผม DRAGON LIKE นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเร่งเครื่องโทรศัพท์ให้เร็วขึ้น แล้วก็ตอนเล่นเกมจะไม่ทำให้เกมกระตุกหรือว่าค้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มสอนกันเลยนะ ขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่ตั้งค่านะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดเลยนะครับผม มันจะเขียนว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ เห็นไหมครับทุกคน เดี๋ยวก็กดเข้าไปเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ทุกคนหาคำว่าหมายเลขบิว เดี๋ยวให้ทุกคนกดสัก 5 ครั้งนะครับผม 1 2 3 4 5 โอเค หลังจากนั้นให้ทุกคนออกจากหน้านี้เลยนะครับผม แล้วให้ทุกคนหาคำว่าตัวเลือกสำหรับพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะ ปกติมันจะอยู่ใกล้ๆกับเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์นะครับ มันจะอยู่ใกล้ๆกันเลย แต่ไม่รู้ทำไมโทรศัพท์ Oppo ถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ หลังจากนั้นถ้าทุกคนเห็นแล้วให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับผม เดี๋ยวก็เลื่อนลงมาครับทุกคน เลื่อนลงมาหาคำว่า อยู่ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวก่อน มันอยู่ไหนวะทุกคน ทุกคนเลื่อนลงมาอีกครับผม นี่เจอแล้วครับ ขีดจำกัดสำหรับการประเมินผลพื้นหลังนะครับผม ให้ทุกคนกดเข้าไปนะ แล้วมันจะมีขีดจำกัดมาตรฐานอะไรสูงสุด 1 กระบวนการ สูงสุด 2 กระบวนการนะครับผม ให้ทุกคนใส่เป็นสูงสุด 4 กระบวนการนะครับผม ตามผมเลยนะ โอเค เชื่อไหมว่าแค่นี้มันก็สามารถทำให้เกมลื่นไม่กระตุกได้แล้วครับผม แต่มันต้องแลกกับการที่ทุกคนเสียแบตเตอรี่เยอะหน่อยนะ เพราะมันจะกินแบตมาก โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ
Whoa. Yeah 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 whoa oh oh สบายดีเฮ้ whoa oh oh.